หลังจากที่ประกอบเสร็จเราก็มาสาธิตดูกันเลยนะครับ นี่ครับก็เหมาะนะครับสำหรับ ครับใครมียางเก่าๆอย่าทิ้งนะครับ ก็สามารถนำมา DIY ได้นะครับ ก็ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ทำการตัด ออกลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ตัดขอบนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าผมจะนำไปทำอะไรนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ คลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาทำการ DIY สำหรับยางเก่ารถมอเตอร์ไซค์เรานะครับ ก็ อย่างที่เกริ่นไปข้างต้นนะครับ ก็ตัดออกนะครับ แล้วก็ขอบสองด้านนะครับ ตัดออกนะครับ เราจะใช้แค่ส่วนนี้นะครับ จากนั้นเราก็มี ข้อต่อ3ทางนะครับ ก็เป็น6หุนนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็นำ ท่อ6หุนมาใส่นะครับ จากนั้นก็มี ท่อ4หุน ใส่ให้ยาวกว่า ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการเจาะรูนะครับ เพื่อที่จะยึดติดกับ ยางของเรานะครับ ยางเราตรงนี้ก็เจาะรูไว้ครับ เพื่อที่เราจะร้อยลวดนะครับ ก็จะได้มาลักษณะนี้นะครับ ครับเราจะใส่ให้เป็นรูปทรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเพื่อนๆไปดูกันนะครับ ว่าจะทำอะไรนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ดีเลยนะครับ ก็ขั้นตอนต่อไปผมก็จะใช้ลวดผูกนะครับ หรือใครมี สกรูนะครับ ก็ยิงไปเลยนะครับ เพื่อที่จะล็อก ตัว ท่อตัวนี้ให้แน่นนะครับ แต่ว่าตรงกลางเราสามารถหมุนได้นะครับ นี่ครับ เมื่อเสร็จแล้วก็จะออกมารูปร่างหน้าตาลักษณะนี้นะครับ จากนั้นก็นำท่อ6หุน เอามาต่อเป็นด้ามนะครับ ก็ช่วงนี้หน้าฝนนะครับ เวลาฝนตกมาน้ำก็จะขังหน้าบ้านเรานะครับ ตาม อย่างเช่นเราลาดปูนไว้นะครับ เราก็จะทำเป็นที่รีดน้ำนะครับ หรือที่ดันน้ำออกไปนะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำ วิธีการรีดวิธีการ ดันน้ำกันเลยนะครับ ครับเมื่อประกอบเสร็จก็มาทดลองกันเลยนะครับ นี่ครับก็เหมาะสำหรับ ใครที่มีลานปูนนะครับ ก็สามารถนำมา DIY ได้นะครับ นี่ครับก็ได้เยอะนะครับ แต่ละทีนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าถูกใจก็กดแชร์นะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ